ดูคนปักกับน้ำแค่เอวนะพี่โรจน์นะ คันนี้เหมือนจะโดนเหรอ ลอยลำเลยเปล่าโอ้โห ช่อนใหญ่ครับต่อไปมาลุ้นที่คันนี้ครับทุกคน ดูโตอีกแล้วนี่ โอ้ยโดนจริงโดนจริง นี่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 โอ้โหโอ้ยดู ใหญ่ใหญ่ใหญ่ เอา โอ้ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องนานา เอฟ ซี ช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ นะครับพบกับผมช่างณเดชน์นะกับหมายทุ่งน้ำท่วมด้านหลังนี่ครับน้ำเท่านี้ละ วันนี้เราจะเอาเบ็ดคันยาวเนี่ย มาลุยทุ่งน้ำท่วมกัน เดี๋ยวตามไปลุ้นในการคลิปนี้ว่าจะได้เรื่องหรือเปล่านะครับกับการมาปักเบ็ดเนาะก็ผมมากับพี่โรดแม็กและกับพานมิตรนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยเหยื่อที่ใช้วันนี้เราใช้เหยื่อเขียดนะครับ หมายนี้มันไม่มีบกครับเป็นทุ่งน้ำท่วม จะปักกันเนี่ยตามป่าตามหนองอย่างเงี้ยครับผม อ่ะ เรียบร้อยครับ เนี่ยดูนะลักษณะการ ปักครับเขียดเราจะเกี่ยวค้างนะแล้วเราจะห้อย ไว้สักประมาณ ให้เขียดเนี่ยโผล่ขึ้นมาสักหนึ่ง หนึ่งในสามส่วนนะครับ สาเหตุที่ต้องใช้เบ็ดคันยาวก็ดูครับขนาดคันยาวปักแล้วยังเหลือโผล่หน่อยเดียวนี่ น้ำที่ปักเท่า น่องแล้วครับ ใครชอบคอนเทนต์แบบ ลุยๆลำบากลำบากวันนี้จัดให้นะพี่โรนนะ <laughs> วันนี้งานหนักแน่นอนฮะ ดูคนปักกับน้ำแค่เอวนะพี่โรนนะ เบ็ดคันนี้นี่สองเมตรเกือบสามเมตรไปเนาะ เนี่ยครับทางบ้านช่างณเดชน์ถ้าปักที่อย่างเงี้ย เบ็ดสั้นเอาไม่อยู่ต้องเบ็ดระดับนี้ครับ เรียบร้อยครับ ก็ ขั้นตอนการปักเดี๋ยวผมปักผมตัดออกที่คันนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นกันช่วงค่ำตอนมากู้เนาะเดี๋ยวตอนนี้ขอตัวไปปักให้ครบก่อนครับ มาครับผมป่าทุ่งน้ำท่วมนี่ต้องมีสวิงนะพี่โรจน์นะ กันไว้ครับเพราะว่า มันหาบกขึ้นปลาไม่ได้ สวิงจะช่วยได้ครับงานอย่างนี้นี่ <laughs> คันนี้ ลากเข้าป่าเลยเนาะ อยู่เปล่า
หลุดหลุดหลุด
หลุดไปแล้วเหรอ
ครับ ดึงเข้ามา
แม่ โดนกัดแล้วครับไม่อยู่ จะเป็นเหยื่อไว้ครับคันนี้เหมือนจะโดนเหรอ ลอยลำเลยเปล่าโอ้โห คนดู ปลาช่อนแล้วมั้งเนี่ย ช่อนใหญ่ครับ โอ้โหอ่ะ นี่ ยกหน่อยยกหน่อย อ้าว แม่ไซส์สวยเนาะงี้เนาะ
ครับ
ตัวแรกของค่ำนี้ครับ เสียอย่างเดียวครับช่วงหัวค่ำไม่มีฝนลงเลยนะพี่โลนะ
ครับ
ลุ้นว่า ถ้าคืนนี้ฝนลงน่าจะเก่งอยู่ครับ แต่ว่ากระโดดแล้วล่ะตัวนึงนี่ ก็คืนนี้ เงียบหน่อยนะครับ ได้แค่ตัวเดียวนี่ มีกัดไปสองขั้นสามขั้นครับไม่ได้ตัว เดี๋ยวมาลุ้นอีกทีตอนเช้าแล้วกันเนาะเดี๋ยว แยกย้ายกันพักผ่อนก่อนครับนี่ใหญ่นะไม่เล็กหรอกครับตัวนี้นี่ อ่ะมาเจอกันพรุ่งนี้ครับผม ก็สวัสดีกันตอนเช้าๆครับทุกคน ได้เวลามาลุยน้ำกู้เบ็ดกันนะครับ เช้านี้ฝนตกด้วยนี่ อ่ะตามลุ้นตามเก็บด้วยกันครับว่า เช้านี้จะโดนหรือเปล่า เมื่อคืนได้ไว้หนึ่งตัวนะครับปลาช่อนตัวสวยเลย มาลุ้นที่คันนี้ครับทุกคน คันเยิบๆอยู่นี่ โอ้โดนหรือเปล่าครับ โอ้ยโดนจริงโดนจริง นี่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 โอ้โหปลาช่อนใหญ่ครับ โอ้ยดู ใหญ่ใหญ่ใหญ่ เอา โอ้ ลุ้นลุ้นลุ้นโอ้ย ที่น้ำท่วมท่วมแบบนี้ต้องสวิงแล้วครับ โอ้โหดู แม่น่าจะโตผมเมื่อคืนแล้วมั้งเนาะ
โตกว่าโตกว่า
โอ้มาครับเช้ามาบวกอีกหนึ่งแล้วนี่ <laughs> รีบใส่ถุงนะ พื้นที่ไม่มีบกครับ เอาโลดมา แม่เผลอๆเกือบลุ้นติดโลได้นะเนี่ยเนาะ อ่ะไปครับไปดูกันต่อ ต่อไปมาลุ้นที่คันนี้ครับทุกคน เอ๊เหมือนจะติดนะนี่ เมื่อวานหลงเอาเบ็ดชะโดมาปักคันหนึ่งครับ ปลากัดแล้วนี่ <laughs> แม็ก เออ น่าจะช่อนครับ โตโตอีกแล้วนี่ ไม่เล็กครับไม่เล็ก อ่า ตรงนั้นมีบกอยู่หน่อยนึงแล้วนะโอ้โหดูครับ ตรงไหน พอจะมีบกก็ไม่ต้องใช้สวิงนะ <laughs> ให้เข้าถุงอวนซะก่อนครับเดี๋ยวค่อยนับนี่ ตัวที่ สองนะครับของรอบเช้า อ่า เรียบร้อยครับไปกันต่อ นี่ผ่านมิดอยู่นี้ ผ่านมิดเดินข้ามสะพานนะ ตกน้ำนี่ท่วมหัวนะล่องนี้นะ
ตกน้ำไม่ท่วมเลยแหละ
<laughs> เออ แม่ตัวใหญ่ๆกันเลยนะพี่โรจน์เนาะวันนี้นะ ไปครับไปกันต่อ คันนี้ได้ยินเสียงดิ้นตั้งแต่ไกลเลยนะพี่เนาะ ยังอยู่เปล่า
อยู่อยู่
อยู่เปล่า
อยู่อยู่อยู่ครับ
โตไหม อุ้ยไม่เล็กไม่เล็กไม่เล็ก แม่ฝั่งน้ำลึกไปแล้วมาดูฝั่งป่าหมากบ้างนะพี่ นี่ มาอีกตัวครับโอ้โห ปลาช่อนใหญ่ ดูชัดๆหน่อยครับ นี่ เดินไปลุยฝั่ง ไอ้น้ำตรงนู้นมาได้กันมาสองตัวนะพี่เนาะ
ครับ
เมื่อคืนได้ไปตวง อ่ะฝั่งป่าหมากก็โดนครับนี่ จะปลดก่อนหรือจะใส่ก่อนอ่ะปลดก่อนเลยก็ได้ มามา โอ้โหดูครับ <laughs> ดูพี่ โอ้ ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ
ครับ
คันตรงนี้เหมือนจะได้ลุ้นอีกแล้วครับทุกคน สายตึงๆนี่ อุ้ยโดนโดนโดน พี่โรดพี่โรดมามามานี่นี่นี่ อุ้ยสงสัยตาย พันอยู่กอสวะนี่ครับ ไม่
ตาย
น่าจะตายเนาะ
ตายครับ
นี่ โอ้ แหมเสียดายเสียดาย ฮ่าก็ยังบวกครับอีกหนึ่งแม่ป่าหมากก็ได้ลุ้นแล้วพี่นะ
ครับ
ไปลุยน้ำกันซะ <laughs> อ่ะดูครับวันนี้ โอ้สุดๆครับผม มาครับมาสรุปคลิปกันนะ นี่ตัวนี้ของเมื่อคืนใช่ไหมพี่
ครับ
แล้วอากาศบ้านเราเป็นยังไงเนี่ย เมื่อต้นคลิปไปกู้ฝนยังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเนาะ
ครับผม
ท้ายคลิปมาฝนหยุด ตอนนี้เป็นยังไง
แดดออก
แดดออก <laughs> อ่ะมาดูกู้ปลาคลิปนี้กันครับอันนี้เป็นรอบเช้านะ นี่ แล้วเมื่อท้ายคลิปแม็กเขาแยกตัวไปทำอะไรพี่
ตีปลาครับ
เอาไปดูดิเขาได้เปล่า <laughs> มาสรุปด้วยกันเลยครับแม็กตีปลาเลยตัวเบลเลอร์เลยอ่ะเนี่ย โอ้
ครับ
มามา น่าจะใหญ่ฝ่าที่ปักเป็ดได้นะตีปลาเนี่ย แหม ดูนะทุกคน วันนี้คัดใหญ่ๆกันเลยครับ ลงไปน้ำสลึกเลยเนาะไปลุยทุ่งกันมา <laughs> ที่ไหนได้ป่าหมากก็มีใช่ไหม
ครับ
เอาดูโอ้ โอ้ทุกคน คัดไซส์ใหญ่ๆกันตัวนี้ตายไปหายตัวเลยครับเสียดายนี่ อ่ะ <laughs> เราดูตัวอื่นๆนะนี่ ม้อยดู แต่ละตัว โอ้โห เด็ดจริงๆครับ ตรงนี้เขาเรียกหนองหมอนะพี่เนาะ
ครับ
หนองหมอในตำนานของเราหากินอยู่นี่ครับ ไม่ไปไหนเลยนี่ปลามีแต่ไซส์โอ้โห เอ้พี่รถพี่รถยกกิโลมาหน่อยดิพี่ลองชั่งตัวใหญ่กันหน่อย แต่ละตัวเดี๋ยว ตัวไหนตัวนี้น่าจะใหญ่สุดนะนี่ อ่า อ่า ตัวไหนพี่รถว่าตัวไหนใหญ่
เนี่ยครับ
อ่ะ
แม็ก
ลองชั่งดู ตัวที่แม็กตีเปล่าแม็กตัวนี้
ใช่ครับ
อ่ะวางไป
อ้วน
อ้วนดีเกินเนาะ โอ้โลนึงพอดีเลยครับ ไซส์โลอ่ะอ่ะ ก็นี่เป็นทั้งหมดของคลิปนี้นะครับในการออกหากินของเรานะก็เดี๋ยวจะแบ่งปลาใหญ่ๆชุดเนี้ยเอาไปทำเมนูอะไรเดี๋ยวตัดเข้าไปที่ ครัวพื้นบ้านของเราเหมือนเดิมครับผม ไปครับ วันนี้มาทำครัวกับนายช่างแอลอีกแล้วนะ สาวหนองคายเป็นลูกมือเนาะวันนี้นายช่างได้ทำเมนูอะไรอ่ะ
ปลาช่อนทอดลุยสวนครับ
ปลาช่อนที่เราไปปักเบ็ดกันมาใช่ไหม
ครับ
ดูครับ ปักเบ็ดทุ่งหนองหมอน้ำท่วมนะ ไซส์เป็นโลเลยครับนี่จัดตัวเดียวจบไปแล้วนายช่างเนาะ
ครับ
ทอดให้เหลืองกรอบแบบนี้ครับ น้ำมันร้อนแล้วเนี่ยเราใส่อะไรครับ
พริกซอยครับ
พริกแดงซอยเหรออ่ะใส่
ครับ
นี่ เมนูนี้เป็นเมนูภัตตาคารหรือเปล่าในช่างเนาะ
ครับ
เนี่ย มีน้องหมาเดินผ่านหลังให้กำลังใจด้วยฮะ โอ้ยความอร่อยเริ่มมาแล้ว อ่ะ ใส่เลยในช่างอะไรบ้าง
ชีฝรั่งครับ
ชีฝรั่งชีไทยต้นหอมใช่ไหม
ครับ
อ่า ไม่อะ พอเราผัดได้แบบนี้เนี่ย ขั้นตอนต่อไปทำไงครับ
ปรุงรสครับ
อ่ะ แม่ วันนี้เชฟจีนจัดให้แล้วนะ
ครับ
นี่ ใส่มันหอย
ครับ ซีอิ๊วขาวครับ
ซีอิ๊วขาว
น้ำตาล
น้ำตาล
น้ำปลาครับ นิดหน่อย
น้ำปลานิดหน่อย
แล้วก็ผงชูรสครับ
ผงชูรส อ่า
โอ้
เติมน้ำนิดหน่อยใช่ไหม
ครับ
จากนั้นใส่
ใบมะกรูดทอดครับ
ใบมะกรูดทอด
หัวข่าทอด
ข่าทอด
ตะไคร้ทอด
ตะไคร้ทอด
แล้วก็มะนาวซอยครับ
มะนาวซอย เอา แบบนี้เสร็จแล้วหรือยังครับนายช่าง
เสร็จครับผม
อ่ะ เสร็จแล้วตักราดเลยครับ โอ้โห น่ากินสุดๆเลยครับ แม่เสร็จเรียบร้อยนะนายช่างนะ
ครับ
ปลาช่อนทอดลุยสวนครับผม เดี๋ยวมาลองชิมกันนะครับ ดูครับ
นี่
อือหือ เนื้อปลาเป็นชิ้นๆนะเปียว
ใช่ค่ะ ใส่เครื่องเคียง
อ่านี่
นี่
จากนั้นทำไงครับ อือหืออ่าในช่างเอาเลย ลองดูดิ ปลาช่อนลุยสวนสูตรช่างแอวนะ อ่ะ เอาเลย เต็มคำเลยนะเปียวนะ
อื้อฮือ
อ่ะ ช่างแอวลองไง ฝีมือตัวเอง อืม เป็นไง
อร่อย
มีรสยังไงบ้างเปียว
กัดโดนพริกก็เผ็ด <chuckles> ออกเปรี้ยวๆด้วยค่ะ
<laughs> กัดโดนอะไรก็รสอันนั้นแหละเนาะ
ใช
มะนาวพ่ริก เนื้อปลาทอดกรอบๆเนี่ย มันฟู
ใช่
มันร่อน มันนุ่มอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ
อ่ะ มันกรอบ มัน ชื่นใจใช่ไหม โอเค กองหลังทนไม่ไหวแล้วครับ แม็กกระดกน้ำมะตูมรอแล้วนี่ อ่ะ ปิดคลิปกันดีกว่าครับ
ค่ะถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ชอบคลิปแบบนี้ช่วยกันกดไลค์นะคะ แล้วก็กดแชร์ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ส่วนคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย